สวัสดีค่ะ พี่หน่งก็ยุ่งๆนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้มา เอ่อคุยกับเพื่อนๆบ่อยเหมือนก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีธุระของตัวเองนะคะที่ต้องทำนะ <laughs> วันนี้นะคะถึงเวลาละเพราะต้นไม้ที่ปลูกไว้ที่เพาะไว้อะค่ะเขาโตกันหมดแล้ว อันนี้คือมะเขือเทศนะคะ ก็จะถึงเวลาที่เคลื่อนย้ายเขาลงในกระถางแล้วนะคะ ก็ เอ่ออันนี้คือกระเทียมนะคะ พี่หน่งปลูกไว้นานแล้วล่ะ ก็เห็นมันเหลือก็เลยลองมาปัก มาปักมันนี่นี่คือกีบกระเทียมนะคะ ปักเสร็จแล้วเนี่ยต้นมันก็เริ่มสูงใหญ่อย่างนี้แล้วนะคะ ก็คงจะต้องลง ลงกระถางใหญ่แล้วนะคะ ส่วนที่พี่หน่งปลูกแหมพี่หน่งอยากได้ที่สักสิบไร่นะคะ อันนี้คือซื้อมาซื้อมาทำกับข้าวนะคะ ผักกาดเขียวนะ แต่ว่าเหลือในส่วนที่มันเป็นก้านนะคะ โคนของเขาอะพี่หน่งลองมาแช่น้ำแช่น้ำแล้วเขาก็ขึ้นเป็นต้นเล็กๆ ตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะมีในคลิปก่อนๆต้นเขานิดเดียวนะคะ ตอนนี้ดูต้นเขาสิเนี่ยถ้าปลูกสักสิบต้นพี่หน่งว่าก็พอทานแล้วนะ ทานไม่ทันด้วยซ้ำเนาะไม่ยากเลย แค่แช่น้ำเอาโคนแช่น้ำนะคะ น้ำใสๆหน่อยนะ สักประมาณอาทิตย์เขาก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ มีแดดนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องแรงมาก นะคะ อันนี้ก็คือกะเพรานะคะ ก็ทานไปหลายรุ่นแล้ว ก็ตัดกิ่ง ตัดกิ่งแล้วก็เขาก็แตกใหม่ แตกใหม่ แตกใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่หน่งเพาะต้นหอมไว้นานละ แล้วพี่หน่งยังไม่มีเวลาพาเอาเขาลงไปกระถาง เนี่ยที่ต้นนี้เห็นเนี่ยนะคะ ไม่ใช่หญ้านะ คือต้นหอม เพาะด้วยเม็ดนะคะ ก็เลยว่าถึงเวลาต้องเอาเขาลงกระถางแล้ว เพราะว่าเขาจะได้โต เพราะเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ ต้อง ต้อง ต้องแยกเขากระจายกระจายเขาออกจากกัน วันนี้พี่หน่งสาธิตตัวลงกระถาง เอ่อ ต้นมะเขือเทศลงก่อนนะคะ มะเขือเทศลูกใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ที่เราทานนะ ก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเอาเขาออกจากกระถางที่เราเพาะไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ เขาจะ เขาบอบบาง เขาค่อนข้างบอบบาง ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เห็นรากไหม โตเร็วมาก พี่หน่งแบบดีใจนี่ยังโตอีกนะคะเนี่ย เขากำลัง แซมขึ้นมาเยอะแยะเลย นะคะ ก็ จับเขาแยกออกจากกันนะคะ จับเขาแยกออกจากกัน แล้วก็ค่อยๆกระจายเขา ลงในกระถางนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะกระถางไม่ทราบว่าจะเห็นไหม นิดหน่อยเห็นนิดหน่อยนะคะ นี่คือกระถางนะคะ เป็นกระถางใหญ่ แต่พี่หน่งต้องจับเขาแยกก่อน เพราะกลัวเขาจะตายด้วย เพราะว่า ต้นมะเขือเทศเนี่ยเป็นอะไรที่บอบบาง ค่อยๆแยกออกจากกันนะคะ อย่าให้รากขาดนะคะ ค่อยๆแยก พี่หน่งแยกออกมาได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ค่อยๆเบาๆนะคะ เขาบอบบางดูก้านเขาสิ ก้านเขาใสมากเลย เดี๋ยวเราต้องหาไม้ค้ำ เพราะว่ามะเขือเทศต้นจริงๆเขาจะต้นใหญ่มาก เวลาเขาสูงเขาออกลูกนะคะ เขาจะต้นใหญ่มาก เพราะฉะนั้น ถ้าเขาต้นใหญ่เนี่ยเราคงจะต้องหาไม้ค้ำให้เขานะคะ ยังจะมีขึ้นออกมาอีกเยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าในกระถางเนี่ยพี่หนุ่มไม่คิดไม่คิดว่าเขาจะขึ้นงามขนาดนี้ก็เลย ก็เลยมีทั้งพริกเพิกอะไรเพาะรวมกันไปหมดเลยนะคะ ในกระถางเล็กๆกระถางนึงเนี่ย ว่าไม่คิดว่าจะงามได้ขนาดนี้ แต่ที่นี่ไม่รู้สิกลายเป็นคนปลูกต้นไม้ขึ้นยังไงไม่รู้ ก็ดีใจ เวลาเราปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้งามเนาะ งามมากอะ จริงๆก็ไม่ค่อยได้ปลูกต้นไม้เท่าไหร่เลยตอนอยู่กรุงเทพอะ แทบไม่ค่อยได้นั่นเลยค่ะ จะซื้อมาให้แม่ปลูกดอกไม้ แม่ชอบปลูกดอกไม้ ให้บ้านสวยๆอะ ก็จะเป็นแผนกไปคัดต้นสวยๆมาให้แม่ แม่ก็จะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่พี่หน่งเนี่ยเป็นคนมือเย็นปลูกอะไรก็ก็งาม แม่ก็จะชอบปลูกดอกไม้หน้าบ้าน พ่อชอบปลูกผลไม้ พูดแล้วก็คิดถึง เอ๊ะ อันนี้จะเป็นคลิปน้ำตาท่วมจอหรือเปล่า ไม่ได้เจอเขานานละ เพิ่งโทรหาแม่เมื่อวาน แม่ถามเมื่อไหร่จะกลับมากรุงเทพ เมื่อไหร่ดีล่ะ ปลดล็อกดาวน์หรือยังคะ เพื่อนๆบอกพี่หน่งหน่อย พี่หน่งก็คิดถึงบ้านอยากกลับบ้านนะ ปลดล็อกดาวน์หรือยัง ปลดล็อกดาวน์พี่หน่งก็จะกลับ แต่ถ้าไม่ปลดล็อกดาวน์ก็ยังไม่ได้กลับ เพราะว่าไปบ้านเรากลับมาที่นี่เขาก็ล็อกดาวน์พี่หน่งอีก โดยเฉพาะประเทศไทยเข้าอังกฤษนะ เมื่อก่อนนี้ถ้าบอกว่ามาจากประเทศไทยเนี่ยฝรั่งเขาดีใจมากเลย เดี๋ยวนี้พอบอกว่ามาจากประเทศไทยฝรั่งกลัวหมดเลย กลัวโควิด วิ่งหนีกันหมด ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวพี่หน่งจะจัดเขาให้เรียบร้อย พอเอาลงไปแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวจะตั้ง เอ่อ หมายถึงตัว support นะคะ เดี๋ยวหาไม้ support ต้นเขานะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สั้นๆเนาะ เพราะว่ามันมีเยอะเลยที่ต้องลงกระถาง ว่าจะใส่ถุงมือตอนนี้มือเละแล้ว <laughs> มีต้นหอมด้วยอ่ะ เดี๋ยวต้องหากระถาง มีกระถางใบใหญ่ เดี๋ยวต้องลงกระถางใบใหญ่ เดี๋ยวจะขอลุย อาจจะเละนิดนึงนะคะ ภาพสวยๆให้เพื่อนๆดู ภาพเละๆ ไม่อยากให้เพื่อนดู <laughs> ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ปลูกต้นไม้กันนะคะ รณรงค์ปลูกผักพืชผักสวนครัวที่บ้านนะคะ ก็จะได้ทานอย่างพี่หน่งเนี่ยนะ ใครจะเชื่อใช่ไหม ผักกาดเขียวธรรมดาที่เราโยนทิ้งหั่นแล้วเราโยนทิ้งลองมาแช่น้ำดูนะคะ จะได้ต้นใหญ่ขนาดนี้เลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่มีสารเคมี เราทานผักกันทุกวันเนี่ยเราทานสารเคมีเข้าไปเยอะมาก ไม่ใช่ว่าเราประหยัดหรือว่าเราไม่มีเงินหรืออะไรนะคะ แต่ว่าดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ย เอ่อ คนที่เขามีที่มีทางเขาก็ปลูกผักพืชผักสวนครัวทานเอง เพราะว่าเขาต้องการเลี่ยงสารเคมีนะคะ ยาฆ่าแมลงเนาะ ดาราเนี่ยนะคะ หลายๆคนเนี่ยเขาก็ปลูกพืชผักสวนครัวทานเองนะ อย่างคนที่เขาอยู่ที่เขาใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ หรือว่านักธุรกิจใหญ่ๆเนี่ย อย่างโชคชัยเนี่ย ฟาร์มโชคชัยมีที่เป็น สี่ห้าพันไร่นี่เขาปลูกผักทานเองนะ หลายๆคนก็ปลูกเองนะคะ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรใดๆเลยนะ เป็นเรื่องที่ควรทำด้วยนะคะ แล้วก็อย่างเงี้ยกะเพราลองคิดดูสิบ้านเราอะฉีดยาฆ่าแมลงขนาดไหนกะเพรา อันนี้กะเพราเขียวนะคะ ไม่มีกะเพราแดง ใครช่วยส่งกะเพราแดงมาให้พี่หน่งปักปลูกที่นี่หน่อยสิ ที่นี่หายากจังเลย เนาะ ก็คงจะปลูกง่าย เอาแต่กิ่งอย่างเดียวนะ ขอกิ่งแก่ๆหน่อยนะ พี่หน่งจะเอามาปลูก มาปลูกนะ หลังไมค์นะ เดี๋ยวให้ที่อยู่ส่งมาที่อังกฤษนะ <laughs> ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ สำหรับคนที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่ลุยกันในบ้านเลยนะคะ <laughs> เละนิดนึงไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย